คือมึงปิดเขาไม่ให้ขายหมายความว่ามึงต้องมีปัญญาที่จะเยียวยาเขา นี่ไอ้เครื่อง เอ ไอ ของมึงยังปัญญาอ่อนเลย เครื่อง เอ ไอ ของมึงอะปัญญาอ่อนโง่ไอ้ควาย โยนทิ้งไปได้แล้วไอ้เหี้ย กูเห็นผู้ชายคนหนึ่งอะหัวเบี้ยวเบี้ยวบุบแกจะไปหาจะหกสิบ ยังไม่บอกว่าเขาเป็นนักเรียน แล้วก็เขาขับวินมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าเขาเป็นเกษตรกร มึงเอาเฉพาะระบบ เอ ไอ มึงยังโง่เลยมึงยังไม่มีปัญญาทำระบบให้มันฉลาดที่จะเยียวยาประชาชนเลยแล้วมึงจะมาบริหารประเทศ นี่ไงพวกเด็ก นักเรียนมัธยมมันถึงออกมาประท้วงมันถึงบอกว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมด ก็ระบบ เอ ไอ ที่มึงมาใช้จะมาดูแลประชาชนมันยังโง่เลย มึงให้เขาเปิดเลยไอ้ประยุทธ์ มึงไปทำหน้าใหญ่อยู่ ให้คนรู้ทั่วโลกบอกว่าพร้อมจะแจกเครื่องตรวจโควิด ให้ประเทศละหมื่นเครื่อง ขี้โม้ แค่ เอ็น เก้าสิบห้า หมอยังไม่มีใช้เลยต้องประชาชนเนี่ยซื้อไปบริจาคชุด พี พี อี แต่ละโรงพยาบาลยังไม่มีใช้เลยก็ประชาชนเนี่ยซื้อไปบริจาคดาราซื้อไปบริจาค ยาย่านางฟ้าของเราบริจาคสามล้านเบลล่าบริจาคสองล้านห้าชมพู่บริจาคล้านสองกระแมสามแสน อ่า แล้วตอนนี้ดาราทุกคนเนี่ยเอาอาหารไปแจก บินบรรลือฤทธิ์แจก บ้านละห้าร้อยทุกวันนี้ยังเดินแจกแจกไปแล้วเจ็ดล้านเกือบสิบล้านแล้ว